ดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่คลิปของ
ห้องเออ
Skill Up Center ค่ะ
Skill Up Center ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับเด็กอนุบาลควรพัฒนาอะไร
อืม อืมอะไร
พักหลังๆเนี่ยมีเด็กอนุบาลก้าวเข้ามาใน Skill Up Center เยอะมาก
เยอะมาก
ตั้งแต่มีเด็กอนุบาลคือมีแต่เด็กเล็กมาโดยตลอด
เลยเออจากที่เราแบบว่าเอ้ยสอนเด็กปฐมวัย
เออก็เลยกลายเป็นเด็กปฐมวัยทั้งนั้นเลยนะคะจากสอนเด็กประถมกลายเป็นเด็กปฐมวัยทั้งนั้นเลยเด็กปฐมวัยก็ประมาณเออเด็กอนุบาลที่เราพูดถึงคือ
อืม ปฐมวัยอืม สาม
สามถึงหกปีเนาะควรพัฒนาอะไรบ้างอย่างที่เรารู้ๆกันแบบความรู้ทั่วไปพัฒนาการสี่ด้านกายอารมณ์สังคมสติปัญญา
ถึงหกปี อืม อ่า อ่า อืม
กายทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่
ใหญ่อ่า
ด้านอารมณ์ ด้านสังคม หรือด้านสติปัญญาสติปัญญาอาจจะมีเรื่องภาษาเข้ามาเกี่ยวข้อง
คม ปัญญา อืม
ต่อไปตอนนี้รากฐานของการสอนเด็กปฐมวัยมันได้เปลี่ยนไป
อืม
มันมีเรื่อง self เข้ามาเกี่ยว self คือการเป็นตัวตนของฉัน
อ่า
เดี๋ยวเราจะไป
เอกลักษณ์
โอ้เอกลักษณ์
อืม ความ unique ของตัวเอง
หรือการรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดีไม่ได้ดีอันนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
self ทั้งหมด
self นี่คือความมั่นใจในตัวเองด้วยไหม
self-esteem มันเป็นการเชื่อว่าเรามีศักยภาพที่จะทำได้
อ่า
เป็นการเชื่อว่าตัวเองสามารถจะทำได้อะ
อ๋อเออสามารถทำได้อ่า โอเค
เออ ก็เหมือนความเชื่อมั่นตัวเองไหม
ก็เป็นเองนิดๆแหละ
ก็ใช่แต่ว่าความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยมันอาจจะหมายถึงมั่นเกินไปปะแต่ self-esteem คือมันต้องรู้ว่าเราเก่งอันไหนไม่เก่งอันไหนเออ
อืม อ่า โอเค ไหนอ่า มีรู้ข้อดีข้อเสีย
เสียของตัวเองใช่
อืม
เดี๋ยวเราวันมาในคลิปหน้าว่าเลี้ยงลูกให้มี self ละกันเนาะ
มันเป็นยังไงนะอืม
มันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าคลิปนี้เราจะพูดถึงเด็ก
โอเค
สามถึงหก ปีเนาะไหนๆเราพูดถึงเรื่อง
ดี
self แล้วสิ่งต่อไปที่เป็นรากฐานของเด็กตอนนี้ก็คือ
อืม
E F ค่ะ E F คือ Executive Function
อืม
Executive Function คืออะไรคะ
คือทักษะเพื่อทำให้ชีวิตเนี่ยทักษะของสมองเนี่ยค่ะ
ส่วนหน้า
ส่วนหน้าเนี่ยทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ
อ่ะฮะ
อย่างเช่นก็คือแบบ อี เอฟ เนี่ยเอาง่ายๆแบบภาษาบ้านๆบ้านเราเลยเนี่ยก็คือให้เด็กคิดเป็น
อ่ะฮะ
ทำเป็น มีความสุขเป็น แก้ปัญหาเป็น เรียนรู้เป็น แล้วก็อยู่กับผู้อื่นได้เป็น
เนาะ
เท่านั้นเองคือ อี เอฟ ถ้าเอาง่ายๆคือ อี เอฟ เนี่ยเป็นเหมือนเจ้าของบริษัท
หัวหน้า
หัวหน้างานที่ส่งผลไปถึงพวก
I Q E Q
E Q M Q อะไรอย่างเงี้ย
S Q เออ S Q อะไรอย่างเงี้ย
เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พ่อแม่อะไรเงี้ย บางคนก็เข้าใจว่าอาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่อง อี เอฟ มากนะอะไรเงี้ย แต่จริงๆเราจะมีคลิปคลิป อี เอฟอยู่
E F อยู่
เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะคะ แต่ว่าเอาง่ายๆก็คือพวกคิดเป็นทำเป็นนี่แหละที่เราบอกไป อันนี้แหละคือ อี เอฟ อืม
มันเริ่ม E F เนี่ยจะมี เก้า ด้านเราค่อยๆฝึกกันเพื่อให้ได้คุณสมบัติที่ไปบอกเมื่อกี้ทั้งหมด
อืม ใช่
มันจะต้องค่อยๆฝึกไปทีละด้านนะคะ
อืม ซึ่งฝึกไม่ได้ฝึกแค่แค่เฉพาะช่วงด้วยนะ มันจะต้องฝึกไปเรื่อยๆ
อือหือ
เป็นทักษะที่ฝึกไปเรื่อยๆ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายในชีวิตในการประสบความสำเร็จ
ใช่
อืม
ต้องอดทนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็มีหลายอย่างต่อไปที่โรงเรียนเราแนะนำก็คือ
อืม
social skill
อ่ะ
skill การเข้าสังคม
ใช่
ซึ่งเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมี skill การเข้าโซเชียลสังคมหรอก
เพื่อสังคมก็คืออยู่กับคนอื่นเป็นแหละไอ้มันแกะอืม
เออ social skill เนี่ย เอาอย่างที่เราเคยบอกในคลิปนี้อ่ะไปตามกัน
อ่ะไอคลิปนี้อ่ะโอเค
มีสองคลิปอ่ะไปตามกันนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่คนอื่นนักจิตวิทยาคนอื่นเขาพูดเรื่องอะไรบ้างเขาคล้ายๆ
อืม
social skill ค่ะ แต่ก็คือภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร เพราะเด็กเดี๋ยวนี้
อืม
เป็นเหมือนกับเป็น one way อะรับเข้ามาอย่างเดียวไม่เคยสื่อสาร
ใช่
ทั้งทั้งที่ภาษาพูด มันมีทั้งภาษากายน้ำเสียงมีอะไรปนกันเข้ามาเต็มไปหมดเลยแต่เด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้เพื่อนประชดอะ
มันมี อืม อ่าอ่า body language ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ยอืม
รู้ไม่รู้สีหน้าแววตาเหมือนเหมือนเป็น robot อะเหมือนแปลเท่าที่เป็นคำมา
อันนี้ปัญหาส่วนใหญ่เพราะว่าจากจอหรือเปล่า
yeah ไม่ค่อยเล่นกับใคร
อืมโอเค
ไม่ค่อยได้เล่นกับใครไม่รู้ react สังคมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออถามหน่อยว่าถ้าแบบที่เราชอบพูดกันของคำอะ
อืม เออ
ถ้าคุณพ่อบ้านไม่รู้ว่าก็ไปสิแปลว่าอะไรอะคิดว่าจะเกิดปัญ
อะไร อืมไปขอไปเที่ยวหน่อยนะก็ไปสิ
แปลว่าไปได้ไปไม่ได้
ใช่ไหมอ่า
ใช่ไหมทั้งทั้งที่ประโยคก็ไปสิมีอันไหนปฏิเสธบ้างอะ
ไปสิอืม ไม่มี
เด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย get
อ่าแต่จริงๆคือเราไม่ให้ไปแหละอืมอืม
ใช่ไหมเออซึ่งตรงเนี้ยค่ะเด็กเนี่ยจะต้องเรียนรู้ผ่านการปฏิสัมพันธ์คนในครอบครัวเนาะเออเราจะต้องผ่านการเล่นการพูดคุยอ่ะการทำกิจกรรมและอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือจะมีเรื่อง
อืม
social skill ที่เราแนะนำเนาะเรื่อง
อ่า
EF
อืม
เรื่องพัฒนาการสี่ด้าน แล้วก็เรื่อง self
อ่า
ทั้งหมดเนี่ยฝึกผ่านการเล่นเพราะว่ามันจะเป็นโลกของเขาที่เขาได้เรียนรู้จากโลกของเขาเนี่ยมันจะต้องผ่านการทำกิจกรรมเขาต้องเรียนรู้ผ่านการเล่นเพราะว่าการนั่งเลคเชอร์เนี่ยไม่ได้สอนให้เขามี
อืม
social skill ที่ดีขึ้นหรือพอเขาเข้าสังคมเนี่ยเขาจะเริ่มรับรู้ความเป็น
skill
self ของเขาถ้าพูดในแง่ของ
อืม
EF เนี่ยเขาก็เริ่มประเมินตัวเองกับผู้อื่น ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นทำไมเด็กเล็กๆเนี่ยต้องผ่านกิจกรรมเพราะเพื่อให้เขาเล่นด้วยกันทะเลาะกันเรียนรู้ที่จะยอมรับกันหรือเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์เหล่านี้
อืม อืม
เรียนรู้ว่าถ้าไปใกล้เพื่อนคนนี้นะเวลาที่เขามีสีหน้าแบบนี้
มันคือทักษะและประสบการณ์อะ
ทักษะชีวิตอะ
เออใช่มันคือทักษะและประสบการณ์ที่เขาจะเอาไปแบบไปใช้ได้อีกในอนาคตการยาวใช่ถ้าสมมติถ้ามานั่งอ่านเขียนอะมันไม่ได้มีทักษะหรือประสบการณ์มากพอที่เขาจะต่อไปได้อะอืม
ตลอดไปอะ เออเพราะฉะนั้นเด็กเอาสรุปเลยนะเด็กอนุบาลควรทำอะไรเด็กอนุบาลควรเล่น
ใช่จริง
ควรทำกิจกรรม
อ่ะอืม
เออเท่านั้นเองนะคะ
ก็เป็นเหตุผลว่าเพราะอะไรนะคะทักษะแบบเด็กสามถึงหกปีเนี่ยถึงเล่นอืม
ต้องเล่น เพราะว่าต้องเล่นเพื่อไปฝึกพัฒนาการสี่ด้านเนาะเอาแค่ง่ายแค่วิ่งออกไปกล้ามเนื้อมันใหญ่มันเล็กได้ใช้แล้ว
อืม ก็ได้แล้วอืม
อ่ะอารมณ์ไปเจอเพื่อนบ้างไปเจออะไรบ้าง
อืม
เข้าสังคมแล้วก็สติปัญญาจะได้แก้ปัญหาเป็นอ่ะในแง่ของ
อืม
self เฮ้ยได้เล่นได้รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเองได้เปรียบเทียบได้ได้ได้รู้ว่าเอ้ยฉันเนี่ยเป็นคนแบบนั้นฉันเป็นคนอย่างนี้เป็นเรื่อง self ส่วนเรื่อง
อ่า อืม
EF เนี่ยโอ้โหอยู่ในการเล่นมากมายไม่ว่าจะกติกาการเล่นการควบคุมอารมณ์ตัวเอง
มากมาย ใช่ทุกอย่างเลย เออ
เฮ้ยเพื่อนเปลี่ยนกติกาเว้ยต้องเปลี่ยนตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอางี้ถ้าแบบเป็นยุคเราแบบนั่งเล่นดีดลูกแก้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดแหละว่าเราจะไปโดนแบบต้องคิดติดตรองเอาวางแผนในหัวว่าเราจะไปแบบจะไปโดนลูกแก้วของเพื่อนได้อย่างไรลงหลุมได้อย่างไรจะให้ถึงเป้าหมายได้อย่างไรอืม
วางแผนในหัวแล้วนะ เออ ได้อย่างไรใช่ไหมต่อไปเรื่องก็ได้ social skill แน่ๆภาษาที่สื่อสารเพราะฉะนั้นทำไมเราถึงบอกว่าเด็กอนุบาลควรเล่นทำทุกอย่างผ่านกิจกรรมเรียนรู้ทุกอย่างผ่านกิจกรรมเนาะเป็น
อืม ควรเล่น อืม
มันไม่ใช่อะไรที่หาได้จากการอ่านเขียนน่ะ
อ่านเขียน อืม
เนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เด็กจะติดตัวไปตลอดนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของ Skill Up Center สวัสดีไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
คลิปหน้า สวัสดีค่ะ